House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านมหาเศรษฐีร้อยล้านจ้า แต่บ้านมหาเศรษฐีร้อยล้านของเรานะจ๊ะทุกคนมี ID 2 ID นะคะ เราต้องประกบ ID นะจ๊ะ แต่เราใส่ ID แรกก่อนค่ะทุกคน ไปถึงนั้นแล้วเราก็คอยใส่ ID ที่ 2 กันนะจ๊ะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน เดี๋ยวแอดมินขอกดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ Save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดอีกทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะ ทุกคนรอให้มันเต็มก่อนว่า เวลามันเต็มแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยจ้า โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไกลนี่นะจ้าทุกคน อยู่ประมาณ 300 เมตร วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะจ๊ะ โอเค เราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อน เราต้องขึ้นสูงอีกนะคะ ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีจ้า ขึ้นอีกนิดนึง อีกนิดนึงจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยจ้าทุกคน ไปแล้วนะคะ เห็นไหมเราก็ต้องบินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจ้า แอดมินอยากเห็นมากๆเลยว่าบ้านมหาเศรษฐีร้อยล้านของเราหน้าตาเป็นยังไง สวยหรือเปล่า ว้าวทุกคนถึงแล้วนี่ไง โอ้โห ว้าว เป็นสีเหลืองด้วย โอ้ยตายแล้วน่า รักมากๆเลย ทุกคนมีเก้าอี้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นส่วนแบบข้างในบ้านแน่ๆเลยจ้าทุกคน แต่บ้านของเรายังไม่สมประกอบนะคะทุกคนเนาะแต่เราต้องใส่ ID ที่2บ้านของเราถึงจะสมประกอบ ก่อนจะไปใส่ ID ที่2ทุกคนต้องไปเสพชื่อ ทุกคนก่อนนะคะ แล้วก็คอมมาใส่ ID ที่2กันจ้า โอเคงั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะจ๊ะ กดตรงนี้นะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงนี้นะจ๊ะ เราก็กดไปเรื่อยๆกดไปอีกนะคะทุกคนกดอีกนิดนึงนะจ๊ะ โอเค สมมติว่าถ้ามีจุดๆแบบนี้ก็สามารถเสพได้นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแอดมินขอกดเสพเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็เขียนอะไรก็ได้ที่เราจำง่ายๆนะจ๊ะ แอดมินเขียนแบบนี้ก็แล้วกัน โอเค จะได้จำง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด save ได้เลยค่ะ โอเค เรากด save เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็มากดใส่ ID ที่2กันนะจ๊ะ ID แรกเราก็ลบทิ้งได้เลย เราก็ใส่ ID ที่2กันจ้ะโอ้ยขอโทษ อันนี้เป็น ID อันเก่า เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวแอดมินขอใส่ ID ที่2ให้แป๊บหนึ่งกันนะจ๊ะ เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่ ID อันนี้ ID ที่1นะคะ งั้นก็ใส่ ID ที่2ตามแบบนี้เลยนะจ๊ะ2216 4847 4847 4487 4487 48นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะจ๊ะทุกคน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดโอเคได้เลยค่ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กด นี้ได้เลยนะจ๊ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงค่ะ ว้าว เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคนเห็นไหม เราใส่ ID ที่2ก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ แต่มันยังไม่สมประกอบสักเท่าไหร่นะจ๊ะ เราต้องกดวางได้เลยนะคะ งั้นก็ทำตามแบบนี้เลยค่ะ กดตรงนี้อีกทีนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงกลางนี้ได้เลยนะคะทุกคน เพื่อจะวางที่ ID ที่เราเสพเมื่อกี้นะคะ งั้นก็กดวางได้เลยจ้า โอเค บ้านของเราจะสมประกอบแล้วจ้าทุกคน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ โอ้โห ว้าว ทุกคนสวยงามที่สุดเลย อุ้ยตายแล้ว น่ารักมากๆเลย ดูสิโอเค เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อน ขออนุญาตลงตรงนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้แอดมินก็ลงแล้วนะจ๊ะทุกคนบ้านของเราถึงแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในก่อนว้าวตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วก็มีแบบโอ้โหรถ2คันจอดอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะทุกคนว้าวมีตัวรถแบบราคาแพงทั้งนั้นแล้วก็ส่วนหน้าบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้ด้วยจ้าแล้วก็มีเจกันด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่า งั้นก็ตามแอดมินมาเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนเข้าไปชมข้างในกันว้าวตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนก็เจอแบบโต๊ะรับแขกของเราทุกคนก็สามารถนั่งได้นะจ๊ะเห็นไหมโต๊ะรับแขกของเราดูน่ารักมากๆเลย โอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูที่อื่นก่อนส่วนตรงนี้น่าจะเป็นที่แบบนั่งดูทีวีนะจ๊ะทุกคนก็สามารถนั่งดูทีวีได้จ้าถ้าไม่นั่งดูทีวีทุกคนก็สามารถแบบเอาหนังสือมาอ่านได้โอเคนี่เป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงก่อน อ๋อนี่น่าจะเป็นหลังบ้านนะจ๊ะทุกคนโอเคเดี๋ยวแอดมินลงไปดูนิดนึงก่อนนะว่าหลังบ้านของเรามีอะไรบ้างอ๋อข้างๆบ้านนี่แหละ สามารถเข้าฝั่งนี้ได้นะจ๊ะแต่แอดมินก็กลับเข้าไปที่เดิมดีกว่า โอเคเดี๋ยวแอดมินขอพาทุกคนเข้าไปดูในห้องครัวดีกว่านะจ๊ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นห้องครัวของเราทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้นะจ๊ะทุกคนห้องครัวของเราก็มีหม้อหุงข้าวแล้วก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีที่อะไรอ่ะล้างจานแล้วก็ที่ทำกับข้าวด้วยนะคะทุกคนโอเคส่วนตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ตู้เย็นของเรานะคะอันนี้เก็บถ้วยเก็บจานได้ค่ะโอเคเดี๋ยวแอดมินก็พาทุกคนเข้าไปดูชั้น2กันดีกว่าว่าชั้น2ของเราจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยนะคะทุกคนว้าวตอนนี้แอดมินก็ขึ้นฝั่งไหนนะขึ้นฝั่งนี้ก็แล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนดูเป็นห้องแรกก่อนว่าเป็นห้องอะไร ห้องแรกนะจ๊ะทุกคนเป็นห้องนอนนะคะโอ้โหดูอลังการเป็นสีทองหมดเลยนะคะทุกคนมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีที่นอนเดี๋ยวแอดมินขอนอนนิดนึงก่อนว้าวที่นอนของเราดูนิ่มแล้วก็น่านั่งมากๆเลยนะคะส่วนตรงนี้ก็สามารถนั่งแบบ สามารถนั่งแบบแต่งตัวทาปากทาแป้งได้นะจ๊ะส่วนไหนเนี่ยจะเป็นระเบียงนอกบ้านแน่เลย อันนี้น่าจะเป็นระเบียงนอกบ้านนะคะทุกคนก็สามารถแบบออกมาข้างนอกสูดอากาศเย็นๆได้นะจ๊ะเห็นไหมก็น่ารักมากๆเลยพื้นที่กว้างมาก โอเคเดี๋ยวมินพาทุกคนเข้าไปดูในห้องน้ำก่อนนะจ๊ะส่วนอันนี้ห้องน้ำของเราทุกคนก็สามารถนั่งแบบระบายทุกข์ได้นะจ๊ะแล้วก็สามารถนั่งแบบอาบน้ำล้างตัวได้จ้า โอเคส่วนตรงนี้น่าจะเป็นกระจกแบบล้างมืออะไรประมาณนี้แหละ โอเคเดี๋ยวมินออกไปข้างนอกดีกว่าเราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อนะจ๊ะฝั่งนี้ดีกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นระเบียงนอกบ้านเหมือนกันนะคะทุกคนเห็นไหมสามารถออกมาข้างนอกถ่ายรูปหรือว่านั่งแบบกดโทรศัพท์จิ้มได้นะจ๊ะหรือว่าเอามาแบบออกมาสูดอากาศข้างนอกแบบจิบกาแฟตอนเช้าเบาๆก็ได้จ้าโอเคเดี๋ยวแอดมินก็เข้าไปข้างในเหมือนเดิมแล้วก็ไปดูฝั่งนู้นก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นมี2ห้องนะคะทุกคนเดี๋ยวขอดูห้องที่2ก่อนว้าวทุกคนห้องที่2ก็จะเป็นแบบห้องนอนเหมือนกันนะคะเป็นสีทองโอ้ยเตียงของเขานิ่มนอนแล้วก็สบายตัวนะคะไม่เจ็บหลังปวดแอวนะคะแล้วก็มีนี่ด้วยจ้าทุกคนมี ตู้เสื้อผ้าด้วยนะจ๊ะตัวเสื้อผ้าแล้วก็มีกระจกด้วยค่ะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบคอมพิวเตอร์นะคะสามารถนั่งทำงานได้จ้าส่วนอันนี้แบบตู้หนังสือของเราจ้าทุกคนอันนี้น่าจะเป็นระเบียงนอกบ้านเหมือนกันนะคะสามารถออกมาสูดอากาศข้างนอกได้เหมือนกันจ้าโอเคกลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่า โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกมาดูอีกห้องนึงดีกว่าเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะ โอเคทุกคนห้องนี้ก็เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะคะก็คล้ายๆห้องที่2ที่เราดูเมื่อกี้นี่แต่ว่าห้องนี้สวยมากเลยสามารถแบบชมวิวได้นะคะเห็นไหมโอเคแล้วก็มีที่นั่งแล้วก็ที่ดูทีวีแล้วก็ทำงานเหมือนกันจ้าโอเคเดี๋ยวแอดมินก็ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคนส่วนชั้น2ของเราก็มีประมาณนี้แหละตามที่ทุกคนเห็นเนาะโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปรีวิวชั้นล่างต่อนะจ๊ะ โอเคตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นล่างแล้วนะคะทุกคนส่วนชั้นล่างของเราก็ มีโต๊ะรับแขกของเราแล้วก็มีห้องครัวแล้วก็มีโต๊ะนั่งทานข้าวด้วยจ้า โอเคแล้วก็มีที่นั่งดูทีวีด้วยนะจ๊ะส่วนหน้าบ้านของเราก็มีแบบ ปลูกดอกไม้มีรถลูหนึ่งคันด้วยโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า